นาฬิกาเดินติ๊กตอกติ๊กตอก บอกเวลาล่วงเลย เข็มวินาทีหมุนเวียนวนไล่ตามวันคืน แต่ใจเรามีนาฬิกาบอกความหมายของชีวิต นับเวลาด้วยหัวใจ ไร้ตัวเลข ไร้ขีดจำกัด เวลาเชิงเส้นเป็นเพียงแค่เส้นทาง แต่ใจเราเป็นมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล ไม่มีจุดเริ่มต้น ไม่มีจุดสิ้นสุด มีแต่การเดินทางที่ไม่เคยหยุดยั้ง เมื่อชีวิตปราศจากกรอบเวลา ชีวิตเราจึงเป็นอิสระ ค้นพบความหมายในทุกขณะเวลา เวลาไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเพื่อนร่วมเดินทาง นำพาเราไปสู่จุดหมายที่เราใฝ่ฝัน ปล่อยวางนาฬิกา ทางโลก เปิดใจรับฟังเสียงกระซิบของหัวใจ ซึ่งเป็นหนทางบอกทางชีวิตในทุกๆวินาที มีเรื่องราวให้ค้นพบ สร้างสรรค์ชีวิตให้มีความหมาย เวลาเป็นของขวัญที่เราแต่ละคนได้รับมา ใช้เวลาของเราให้คุ้มค่า ก่อนที่มันจะหมดไป จงอยู่อย่างมีความสุขในทุกขณะนี้ และสร้างสรรค์ชีวิตของตัวเรา เป็นชีวิตที่งดงาม นาฬิกาบอกเวลา แต่ใจของเราจะบอกความหมาย หากปราศจากกรอบเวลา ชีวิตของเราก็ไร้ซึ่งขีดจำกัดสวัสดีกับทุกๆคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Motiversity Thailand กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับใน EP นี้ และใน EP นี้ครับเรามาต่อยอดจากเรื่องราวการเข้าถึง Higher Self ภายในตัวตนของตัวเรานะครับ จากหนังสือไข่มุกแห่งปัญญา ในหนังสือเล่มนี้ได้พูดถึงเวลา ได้พูดถึงนาฬิกาที่บอกเวลา ในหนังสือไข่มุกแห่งปัญญาได้กล่าวไว้นะครับว่า นาฬิกาบอกเวลาแต่ใจของเรานะครับ จะบอกความหมายของชีวิต และเมื่อเราพูดถึงกรอบเวลา ชีวิตของเรามักจะยึดติดอยู่กับ เวลาของเชิงเส้น ซึ่งคำว่าเวลาของเชิงเส้นหมายถึงอะไร เราจะสนทนากันใน EP นี้ครับ เมื่อเราปราศจากกรอบเวลา ชีวิตของเราก็จะไร้ขีดจำกัดทันที คนฉลาดนะครับจะให้ความสำคัญกับช่วงเวลาของปัจจุบันเสมอ และยังคงตระหนักถึงคำว่ามิติอมตะ เวลาเชิงเส้นกับมิติอมตะ สิ่งนี้นะครับมีความแตกต่างกัน เราจะเริ่มทำความเข้าใจนะครับ ลองหลับตาและลองฟังเรื่องราวต่อไปนี้ครับ ลองพยายามทำความเข้าใจและลองตั้งใจฟังในพอดแคสต์ใน EP ที่พิเศษนี้ครับทุกคน ขณะที่ถ้อยคำพูดเหล่านี้ครับกำลังผ่านหูของเราทั้งสองข้างนะครับ ขอให้เราไตร่ตรอง ขอให้เราลองพิจารณา คำพูดที่ผมกำลังจะสื่อสารให้กับพวกเราทุกๆคนฟัง ทุกๆคนครับ เราแต่ละคนนะครับ หรือพวกเราทุกคนที่อาศัยอยู่บนโลกนี้ ส่วนมากใช้เวลาตามนาฬิกา แต่ก็ปราศจากนะครับการใช้วินาทีของทางใจของเราในการเดินทาง เพื่อเป็นการบอกเวลาในการเดินทางชีวิตของเรา ทุกคนครับร่างกายของเราแต่ละคนนะครับผูกพันกับกาลเวลา จิตวิญญาณอันบริสุทธิ์จิตวิญญาณอันไร้ขีดจำกัด มันคือการค้นพบตัวตนที่แท้จริงของตัวเรา นั่นก็คือการหลุดพ้นออกจากกรอบเวลา ทำไมเราต้องทำการให้ตัวเราหลุดพ้นออกจากกรอบเวลา เพราะนั่นคือการก้าวข้ามขีดจำกัดของคำว่ากาลเวลา การค้นพบความสงบภายใน มันก็คือการสัมผัสความมหัศจรรย์ของชีวิต ทุกๆคนครับในพอดแคสต์ใน episode EP นี้ครับ การเรียนรู้ที่จะช่วยให้เรา ใช้เวลาอย่างเหมาะสมในชีวิตเป็นการเกี่ยวข้อง กับการเปลี่ยนโฟกัส ไปกับสิ่งที่เราเรียกว่า time นั่นก็คือเวลาของนาฬิกา ในขณะเดียวกันครับทุกคน มันก็จะนำพาเรากลับไปสู่ช่วงเวลาของปัจจุบันก็คือช่วงเวลานี้ นั่นเอง เพื่อให้บรรลุผลในการปฏิบัติ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเป็นแนวทางที่มันอาจจะ ขัดขวางไม่ให้เราสร้าง เวลาทางจิตวิทยาที่มันเกี่ยวข้องกับคำว่าอดีต หรืออาจจะมุ่งไปยังอนาคต ทุกคนครับลองพิจารณาคำต่อไปนี้ครับที่ผมกำลังจะสื่อสารให้กับพวกเราฟัง เมื่อคุณกำลังตั้งเป้าหมายหรือพยายามทำอะไรบางอย่างนะครับ คุณก็มีเป้าหมายและมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามในชีวิตของคุณนะครับ คุณกำลังใช้เวลาตามนาฬิกา หมายความว่าไงครับ เมื่อเรากำลังตั้งเป้าหมาย เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายนั้น เรากำลังใช้เวลาตามนาฬิกา คำว่านาฬิกาในที่นี้นะครับทุกคน ผมเข้าใจว่า น่าจะเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น รอบๆตัวเรา หรือเป็นเรื่องราวของทางโลก เป็นเรื่องของทางวัตถุ เรากำลังใช้เวลาตามนาฬิกา และเมื่อเราตระหนักรู้ในทุกย่างก้าวในชีวิตของเรานะครับ เราจะให้ความสำคัญและใส่ใจอย่างเต็มที่กับทุกช่วงเวลาที่เรากำลังประสบอยู่ หากเราให้ความสำคัญ หากตัวคุณให้ความสำคัญ กับเป้าหมายมากเกินไป ซึ่งบางครั้งนะเป็นการขับเคลื่อนด้วยความปรารถนา หรือเป็นความสุข หรือเป็นการแสวงหาความสำเร็จ หรือบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องการ เรากำลังมองข้ามช่วงเวลาปัจจุบัน ซึ่งเป็นผลให้เราไปเข้าสู่อาณาจักรแห่งจินตนาการ ที่เราเรียกว่าขาดคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต และเวลาของนาฬิกานะครับ จะเปลี่ยนเป็นเวลาทางจิต ซึ่งมันจะลอยอยู่ที่ไหนครับ มันจะล่องลอยอยู่ในความคิดของคุณ โดยที่คุณไม่รู้ตัว ดังนั้นสิ่งนี้นะครับทุกคน เมื่อเรากำลังล่องลอยไปด้วยความคิดของเรานะครับ สิ่งนี้กำลังชี้เห็นถึงความซับซ้อนของจิตใจของมนุษย์ ที่มักจะหลงไหลในโลกแห่งจินตนาการ โดยเฉพาะเมื่อเรากำลังมีเป้าหมายหรือความปรารถนาหรือความต้องการอะไรบางอย่าง หรือเป็นลักษณะกิเลสอะไรบางอย่างนะครับ อาจจะเป็นไปในลักษณะ ทำให้เราหลงไหลในโลกของแห่งจินตนาการ เช่น ความสุข ความสำเร็จในชีวิต แต่เมื่อเรากำลังจมอยู่กับความคิดถึงที่เป็นเรื่องราวในอนาคต หรือย้อนหลัง จมอยู่กับเรื่องราวในอดีต สิ่งนี้ครับ เป็นสิ่งที่อาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อเรื่องราวในอนาคต แต่เรากำลังหลงไหลอยู่ในเรื่องราวเหล่านั้น เป็นเวลาทางจิต สิ่งนี้เราเรียกว่าเวลาทางจิต นั่นคือเวลาที่เราสร้างขึ้นมาในใจ เวลาที่อาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่า หรือช้ากว่า หรือแตกต่างไปจากเวลานาฬิกาปัจจุบันหรือเวลาทางโลก ผลที่ตามมาคืออะไรครับ เมื่อเรากำลังล่องลอยอยู่ในโลกแห่ง เรื่องราวเหล่านั้น ผลที่ตามมาคือเราอาจจะละเลยการใช้ชีวิตในปัจจุบันของเรา สิ่งที่อยู่รอบตัวเราในตอนนี้ จึงกลายเป็นเพียงแค่ ฉากหลัง ของเราแต่ละคนซึ่งมันมาอย่างรวดเร็ว ฉะนั้นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ เรามุ่งไปสู่การสร้าง ตัวเราเข้าไปอยู่ในโลกของ เวลา เข้าไปอยู่ในโลกของ โลกวัตถุ เข้าไปอยู่ในโลกของ เวลานาฬิกาเวลาตามโลก ฉะนั้นมันก็มีหลายประการด้วยกัน สิ่งนั้นอาจก่อให้เกิดความกลัว สิ่งนั้นก่อให้เกิดความไม่พอใจกับตัวเรา สิ่งนั้นอาจจะก่อให้เกิด การคาดหวังหรือการผิดหวัง ความกลัวอาจจะเกิดว่าเราต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริงในปัจจุบัน เราอาจจะยอมรับมันไม่ได้ อาจจะเกิดความไม่พึงพอใจ เราอาจจะไม่พอใจกับชีวิตของเราในปัจจุบัน และเมื่อเราคาดหวังหรือไม่คาดหวัง เราอาจจะคาดหวังสูงเกินไปกับเรื่องราวที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ผลกระทบเรื่องราวเหล่านี้ การที่เรา ใช้เวลาของเราไปกับนาฬิกา เราอาจจะพลาดโอกาสในปัจจุบันในการดำเนินชีวิตของเรา เราอาจจะพลาดช่วงเวลาดีๆที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเรา เราอาจจะเกิดความเครียด ความกังวลกับเรื่องราวในอนาคต ลูกของเราจะอยู่อย่างไร พ่อแม่ของเราในอนาคตจะเป็นอย่างไร ตัวเราในอนาคตจะเป็นอย่างไร หรือเรื่องราวงานของเราจะเป็นอย่างไร เราอาจจะตกงาน หรือเราจะสูญเสียงาน สิ่งเหล่านี้ก็สร้างความเครียด สร้างความกังวลให้กับเราเกี่ยวกับอนาคต บางครั้งเมื่อเราคิดถึงเรื่องเหล่านั้น เราก็รู้สึกว่าเราไม่พึงพอใจในชีวิตของเรา เกิดการเปรียบเทียบชีวิต ตัวเราเองกับคนอื่น และเริ่มรู้สึกไม่พอใจกับสิ่งที่เรามี ทุกคนครับ สิ่งที่เราหันมา เข้าใจในชีวิตของเรานั่นก็คือ เรากำลังเข้าไป เรากำลังสร้างจินตนาการเวลาของเรา การที่เรามองโลกของเราเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ แต่การรู้จักควบคุม และเวลากับธรรมชาติ เวลากับมนุษย์นะครับเป็นเรื่องธรรมดา แต่เรื่องที่มันไม่ธรรมดานั่นก็คือการที่เราไม่รู้จักควบคุมมัน หรือนำมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์อันสูงสุด สิ่งนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ การอยู่กับปัจจุบันนั้นช่วยให้เรามีชีวิตอย่างมีความสุข และมีคุณค่ามากขึ้น ตลอดทุกๆ EP ที่ผ่านมานะครับ ผมพูดอยู่เสมอย้ำอยู่เสมอทุก EP นะครับว่าการใช้เวลาการใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน มันคือความสุขที่แท้จริง มันคือการค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเรา มันอยู่ที่เวลาปัจจุบัน หากคุณคิดว่าคุณกำลังหลงไหลกับเรื่องราวในอดีต เรื่องราวในความสำเร็จของคุณ หรือคุณจมอยู่กับความทุกข์เรื่องราวใน อดีตของคุณอันขมขื่นของคุณ หรือคุณกำลังสร้าง สิ่งที่เป็น มายาทางกาลเวลา มันทำให้คุณ มองข้ามช่วงเวลาของปัจจุบันไป ทีนี้ครับทุกคนผมอยากจะย้อนกลับมากับคำว่า เวลาเชิงเส้น ซึ่งก็คือเวลาทางโลกนั่นเองครับ เมื่อเราพูดถึงเวลาเชิงเส้น มันเป็นเพียงแค่เส้นทาง เวลาเชิงเส้นนะครับ ก็เป็นเหมือนกับ ตั้งแต่มนุษย์เริ่มค้นพบเวลานะครับ ตั้งแต่เช้า ไปถึงเย็น เราก็นับรวมกันนะครับ 12 ชั่วโมง อีก 12 ชั่วโมงนะครับ เป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อน ช่วงเวลาแห่งการทำงาน 12 ชั่วโมง เป็นตอนเช้าตอนเย็นแล้วก็แบ่งช่วงเวลา และรวมกันเป็น 24 ชั่วโมง สิ่งเหล่านี้ครับ เราเรียกว่า เวลาเชิงเส้น สิ่งนี้ครับเป็นเพียงแค่ เส้นทาง แต่คุณรู้ไหมครับว่าใจของเรานะเป็นมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล ไม่มีจุดเริ่มต้น ไม่มีจุดสิ้นสุด ฉะนั้น ในเรื่องของใจของเราจึงไม่มีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง จิตของมนุษย์นะครับ มันใหญ่มันกว้างกว่าเรื่องของเรื่องราวเหล่านี้ จิตของเรานะครับ มันเป็นอมตะ จิตวิญญาณของเรา และเมื่อเราเข้าใจนะครับ ปล่อยวางนาฬิกาของคุณนะครับ แล้วเปิดใจรับฟัง คำว่านาฬิกาเชิงเส้น เป็นการเดินทางที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ นี่คือความหมายคำว่านาฬิกาเชิงเส้น นาฬิกาเวลาแห่งชีวิต เป็นแนวคิดที่เปรียบเสมือนกับ เส้นทางที่มันเป็นทางตรง ที่มันเดินไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง คุณเกิดมา1ปี 2ปี 3ปี 4ปี อายุ5ขวบ 10ขวบ 20ขวบ จนกระทั่งอายุปัจจุบัน เวลามันเดินไปข้างหน้าเป็นเส้นทางทางตรง และมันไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง คุณอยากจะย้อนกลับไปอดีตได้ไหม ไม่มีทางเป็นไปได้ นี่คือนาฬิกาชีวิตของคุณ มันคือเวลาเชิงเส้น การเดินทางเหล่านี้ครับ ไม่สามารถย้อนกลับได้ ไม่มีทางย้อนกลับ มีแต่ไปข้างหน้าครับ คุณอายุ 21 ปี 22 ปี 23 ปี 30 ปี 40 ปี 50 ปี 60 ปี เวลามันเดินเป็นเส้นทางตรง ไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง ไม่มีทางย้อนกลับ ไม่สามารถไปยังจุดเริ่มต้นได้ เวลาเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนกับสายน้ำที่กำลังไหลผ่านไปอย่างไม่หยุดนิ่ง ทุกๆวินาทีที่ผ่านไป มันจะไม่มีโอกาสหวนกลับมาอีกแล้ว ทุกๆวินาทีที่มันผ่านไป มันจะไม่ย้อนกลับมาอีก ลองนึกภาพ เวลาเปรียบเสมือนกับสายน้ำที่มันไหล มาจากต้นแม่น้ำนะครับ ไหลลงมาไหลลงมาครับ ไปเรื่อยๆตามเส้นทางเลี้ยวลัดเลาะ เส้นทางชีวิตของคุณ ชีวิตของเรานะครับ ก็ไหลไปตามเรื่องราว ที่เรากำลังวาง ให้น้ำแต่ละแม่น้ำของชีวิตแต่ละคนก็กำลังไหลไป เรากำลังไหลไปและไหลไป บางคนประสบความสำเร็จบางคนล้มเหลวบางคนร้องไห้บางคนเจอกับเรื่องราวขมขื่นบางคนเจอกับเรื่องราวที่ประสบความสำเร็จบางคนเจออุปสรรคบางคนเจอคน ที่เป็นเพื่อนคู่คิดเจอคนที่เรารักบางคนเจอคนที่เกลียดบางคน เจอกับการปล่อยมือ เราก็ไหลไปของเราตามลำพัง แม่น้ำแต่ละสายที่ไหล มันไปสู่ทะเล เราสังเกตเห็นการไหลของน้ำได้ เราสังเกตเห็นเรื่องราวในชีวิตของเราได้ ที่มัน ไหลไปตามเส้นทางชีวิตของเรา เราสังเกตเห็นการไหลของน้ำแต่เราไม่สามารถย้อน ไปยังแม่น้ำ ให้มันไหลกลับขึ้นไปได้ เช่นเดียวกันกับเวลา เช่นเดียวกับชีวิตของเรา ไม่สามารถย้อนอดีตไปได้แม้แต่วินาทีเดียวคุณก็ไม่สามารถย้อนมันกลับไปได้ เราสามารถรู้สึกได้เวลามันผ่านไป แต่ไม่สามารถย้อนเวลาให้กลับมาได้ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับ และผมจะสรุปนะเพื่อไม่ให้มัน EP นี้ยาวเกินไปนะครับ ทำไมชีวิตของพวกเราแต่ละคนนะครับยึดติดกับเวลาเชิงเส้น อาจจะเป็นไปได้ว่ามีอยู่3อย่างครับ 1. เป็นเรื่องของวัฒนธรรม หรือเป็นเรื่องราวของสังคม เป็นเรื่องราวที่เราเกิดมา 2. เกี่ยวข้องเรื่องความกลัว 3. ความปรารถนา ซึ่ง คนไทยอาจจะใช้คำว่ากิเลสก็ได้ ทุกคนครับ เรามาดูเรื่องราววัฒนธรรมและสังคมนะครับ สิ่งนี้นะครับ เป็นสาเหตุทำให้เรายึดติดกับเวลา เช่น สังคมของเรานะครับ ตัวเรา วัฒนธรรมของเรานะครับกำลังสร้างระบบที่มันอิงกับเวลา เช่น เรามักจะยึดติดกับนาฬิกา ตอนนี้ 8 โมงหรือยัง ตอนนี้ 11 โมงแล้ว ตอนนี้เที่ยงแล้วต้องกินข้าว 7 โมงเช้าต้องไปโรงเรียน 8 โมงเช้าต้องไปถึงที่ทำงานก่อน สิ่งเหล่านี้ครับเป็นนาฬิกาเป็นปฏิทินเป็นกิจวัตรประจำวันของเรา โอ้ 3 ทุ่มหรือยัง 3 ทุ่มแล้วเราต้อง ทำสมาธิ <laughs> 4 ทุ่มแล้วเราต้องเข้านอน สิ่งเหล่านี้ครับเป็นกิจวัตรประจำวันของเรา มันคือนาฬิกา มันคือปฏิทินชีวิตของเรา เราแต่ละคนครับมีปฏิทินชีวิตของเรา สิ่งที่เราดำเนินชีวิตไปตามนั้น มันทำให้เราคุ้นเคยกับชิน มันทำให้เราคุ้นชินกับแนวคิดนี้ครับทุกคน ฉะนั้นเวลาจึงเป็นสิ่งที่เราต้องควบคุมและจัดการมัน สิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่เรายึดติดกับเวลาเชิงเส้นโดยที่เราไม่รู้ตัว สิ่งที่สองครับ ความกลัว เช่นเรากลัวอะไรอ่ะ ส่วนมากนะครับ ผู้หญิงกลัวแก่ ทุกคนไม่ว่าชายหรือหญิงกลัวความตาย สิ่งเหล่านี้ครับ กลัวโรคภัยไข้เจ็บ กลัวความตาย กลัวการสูญเสียคนที่เรารัก ความกลัวเหล่านี้ครับ เป็นการกลัวต่ออนาคตของเรา กลัวจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน กลัวจะไม่ได้แต่งงานกัน สิ่งเหล่านี้ครับคือความกลัว บางครั้งเรากลัวต่อเรื่องราวในอนาคต ซึ่งเรื่องราวในอนาคตก็ไม่แน่นอน เราก็เกิดความกลัว กลัวอนาคตที่ไม่แน่นอน ทำให้เราเป็นไงครับ ยึดติดกับเรื่องราวในอดีต และไม่กล้าอยู่กับปัจจุบัน สิ่งนี้จึงเกิดความกลัว กลัวตายในอนาคตเป็นเรื่องราวในอนาคต สิ่งที่3ครับ สิ่งที่ทำให้เรายึดติดกับกาลเวลา นาฬิกาเชิงเส้น เวลาเชิงเส้น เวลาเชิงเส้นก็คือเวลาโลกของเราหมุนนั่นแหละทุกคน เวลาเช้า เวลา เที่ยง เวลาบ่าย สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าเวลาเชิงเส้น ชีวิตของเราแต่ละคนนะครับ อาศัยอยู่กับช่วงเวลาของเวลา สรรพสิ่งบนโลกนี้ครับ ล้วนอยู่กับเวลา ทุกสิ่งมีชีวิตครับ มีเวลาของมัน ต่อไปนี้ครับ สิ่งที่3 นั่นก็คือความปรารถนาหรือกิเลส หรือสิ่งที่เป็นตัณหา เป็นราคะ เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เราอาจจะ ให้มันเข้าใกล้ความหมายนี้ สิ่งเหล่านี้ครับ มันทำให้เรา บางสิ่งบางอย่างจดจ่อกับเรื่องราวเหล่านั้น และลืม ที่จะใช้ชีวิตของเรา บางครั้งเราก็มุ่งเน้นไปที่เรื่องราวเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นความปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้ครับ เราจึงยึดติดกับเวลาเหล่านั้นโดยอัตโนมัติ เราอยากจะประสบความสำเร็จ เราอยากจะเลื่อนหน้าที่การงาน เราอยากจะมีตำแหน่ง เราอยากจะทำนู่น เราอยากจะทำนี่ สิ่งเหล่านั้นครับ มันทำให้เรา ใช้ชีวิตไปกับเรื่องเหล่านั้น ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับการใช้เวลาเชิงเส้น ซึ่งมีอยู่3ส่วนเท่านี้ครับ บางครั้งเราไม่รู้ตัว แต่มันเป็นไปโดยธรรมชาติที่เรากำลังขับเคลื่อนไปด้วย ตามเวลาเชิงเส้นของเรา แล้วเราจะเป็นอิสระจาก เรื่องราวเหล่านี้ได้อย่างไร ทำไมเราต้องก้าวข้ามเรื่องราว ขีดจำกัดของเวลาเชิงเส้น มีอยู่ด้วยกันนะครับ 3 ส่วนด้วยกัน 1. เพื่อค้นพบความสุข 2. เพื่อพัฒนาตัวเราเอง 3. เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีของตัวเรากับคนรอบข้าง หรือธรรมชาติ เรามาดูส่วนที่1ครับ เพื่อค้นพบความสุข นั่นก็คือการที่เราไม่ยึดติดกับอดีตของเรา และเราไม่ต้องไปกังวลกับเรื่องราวในอนาคต ว่ามันไม่แน่นอนมันจะเป็นอย่างไร สิ่งนี้มันจะทำให้เราพลาดโอกาสที่เราจะมีความสุขในปัจจุบัน ฉะนั้นค้นพบความสุขในปัจจุบันเท่านั้น ทำไมเราต้องก้าวข้าม กาลเวลา ของเชิงเส้นครับ เพื่อพัฒนาตัวเราเอง เพื่อทำให้จิตวิญญาณของเราขยายขึ้น การอยู่กับปัจจุบันครับช่วยให้เราสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์และพัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่อง ช่วงเวลาปัจจุบันเท่านั้นครับ 3. ครับ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเราเองกับธรรมชาติ การให้ความสำคัญกับปัจจุบันมันคือ การช่วยให้เราอยู่กับธรรมชาติ และสร้างความสัมพันธ์กับโลกธรรมชาติ ในขณะเดียวกันชีวิตของเรานะครับ มันประกอบไปด้วยผู้คนมากมาย มันทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่น เช่น สามีภรรยา ลูก เราก็จะอยู่กับลูกของเรา เห็นลูกของเรา ภรรยาของเรา แฟนของเรา สามีของเรา คนรอบข้างเรา คนดีๆที่เขากำลังทำสิ่งที่ดีอยู่รอบตัวเรา บางครั้งเราก็บอกว่า เฮ้ย แฟนคนนี้สู้คนเก่าไม่ได้ เราก็พยายามที่จะย้อนกลับไปยังอดีตของเรา โดยหลงลืมความสัมพันธ์ที่ดีของคนที่อยู่กับคุณในปัจจุบัน บางครั้งคุณก็จะมองไปยังอนาคตบอกว่าอยากได้คนใหม่ อยากเปลี่ยนคน สมมุติว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของ ความสัมพันธ์นะครับทุกคน ฉะนั้นการให้ความสำคัญกับคนปัจจุบันจึงเป็นเรื่องราวที่สำคัญ อดีตคืออดีตครับ คนรักในอดีตคือคนรักในอดีต ฉะนั้นคนในปัจจุบัน เขากำลังดีกับคุณ เขากำลังทำทุกอย่างเพื่อตัวคุณ ฉะนั้น ปัจจุบันนะครับ มันคือการสร้างความสัมพันธ์ ทั้งตัวเรา ในรอบๆตัวเรา และความสัมพันธ์กับธรรมชาติ และความสัมพันธ์กับธรรมชาติผมไม่ได้พูดถึงนะครับ เวลาเชิงเส้นนะครับทุกคนจึงเป็นแนวคิดที่สำคัญ ช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติของตัวเรา อย่างไรก็ตามครับทุกคน การที่เราไปยึดติดกับเวลาเชิงเส้นมากเกินไปครับ มันอาจทำให้เราพลาดโอกาส ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมีคุณค่า ดังนั้นการที่เราเรียนรู้ที่จะควบคุม เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ และคุณมีคำถามหรือมีแนวความคิดอย่างไร เมื่อคุณเข้าใจว่าเวลาเชิงเส้นนั้น มันมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของคุณอย่างไร นี่เป็นคำถามเพิ่มเติมที่ผมจะถามพวกเราทุกคนครับ คุณคิดว่าเวลาเชิงเส้นนะครับ มันมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของคุณอย่างไร คำถามแรกครับ คำถามที่2 คุณมีวิธีการใดบ้าง ที่จะช่วยให้คุณสามารถอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น นี่เป็น2คำถามครับที่ผมจะทิ้งไว้ เพื่อให้เราได้ไตร่ตรองและได้คิด และคุณคนเดียวที่จะสามารถตอบมัน นาฬิกาบอกเวลาครับทุกคน แต่ใจของเราจะบอกความหมาย เมื่อชีวิตของเราปราศจากเวลาครับทุกคน ชีวิตของเรามันก็เป็นชีวิตอันกว้างใหญ่ไพศาลไร้ขีดจำกัด นาฬิกาเดินติ๊กตอกติ๊กตอกบอกเวลา เข็มวินาทีกำลังหมุนวนไปเวียนไปนะครับ ไล่ตามวัน ไล่ตามวันคืน แต่ใจของเรานะครับ มันมีนาฬิกา เขาเรียกว่านาฬิกาชีวิต นาฬิกาชีวิตเหล่านี้ครับจะบอกความหมายของชีวิตของคุณ มันถูกนับด้วยหัวใจของคุณ ไร้ซึ่งตัวเลข ไร้ซึ่งกาลเวลา ฉะนั้นครับเวลาเส้นทาง เวลาเชิงเส้นของเราที่เราได้เรียนรู้ใน EP นี้ครับเป็นเพียงแค่เส้นทาง แต่ใจของเราต่างหากครับที่เป็นมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล มันไม่มีจุดเริ่มต้น มันไม่มีจุดสิ้นสุด มีแต่การเดินทาง หากปราศจากกรอบเวลานะครับทุกคน เราก็เป็นอิสระ เราจะค้นพบความหมายทุกๆขณะเวลา และเวลาไม่ใช่ศัตรูของเราครับทุกคน แต่มันคือเพื่อนร่วมเดินทาง นำพาเราไปสู่จุดหมายของชีวิตแต่ละคน ปล่อยวางนาฬิกาชีวิตของคุณ บางอย่างที่มันไม่ถูกต้อง เปิดใจรับฟังครับ ฟังเสียงกระซิบของหัวใจของคุณเอง นาฬิกาหัวใจของคุณนะครับ จะนำทางชีวิตของคุณ มันจะบอกเส้นทางชีวิตของคุณ ในทุกๆวินาทีครับ มันจะทำให้คุณค้นพบเรื่องราวในชีวิต และเป็นเรื่องราวที่คุณจะค้นพบการสร้างสรรค์ของชีวิตของตัวคุณเอง และเป็นการสร้างสรรค์ชีวิตของคุณให้มันมีความหมาย ทุกคนครับ เวลาเป็นของขวัญที่มีค่ามาก ที่เราแต่ละคนได้รับมา ใช้เวลาทุกๆวินาทีของคุณอย่างคุ้มค่า ก่อนที่มันจะหมดไปแต่ละวันทุกคนครับ เราแต่ละคนนะครับเกิดมาคุณจะได้รับของขวัญ 86,400 วินาทีทุกๆวัน ชีวิตของคุณไม่ได้ยากจนนะครับทุกๆคน คุณได้รับของขวัญนี้ทุกๆวันใหม่ของชีวิตของคุณนะครับ เป็น 86,400 วินาทีทุกๆวัน และคุณจะได้รับมันทุกๆวัน และคุณจะใช้มันอย่างไร ทุกๆวันนะครับ เราจะได้รับของขวัญชิ้นหนึ่งนั่นก็คือ 86,400 วินาทีทุกๆวัน ที่มันผ่านไปไม่เคยหยุดนิ่ง เวลาของขวัญเหล่านี้ครับเปรียบเสมือนผืนผ้าใบชีวิตของเรา ที่เราจะต้องใช้สร้างสรรค์ชีวิตของเรา ทุกๆวินาทีคือโอกาส ที่เราจะได้ใช้ ที่เราจะได้เรียนรู้ ที่เราจะได้เติบโต ที่เราจะสัมผัสประสบการณ์ในชีวิตของเรา ที่เราจะสร้างความทรงจำดีๆ ที่เราจะทำในสิ่งที่เรารัก